ครับอุตสาหกรรมก่อสร้างของเราเนี่ยก็เป็นอุตสาหกรรมที่ใช้วัสดุเยอะใช้พลังงานก็เยอะนะฮะในการก่อสร้างนะครับเพราะฉะนั้นการทำเศรษฐกิจหมุนเวียนก็คือการเอาวัสดุกลับมาใช้การลดเวสหรือลดเศษวัสดุนะฮะซึ่งปกติก็จะมีเวสอยู่ประมาณ 20% เนี่ยถ้าทำดีๆเหลือสัก 10% หรือเหลือสัก 5% เนี่ยก็จะเกิดประโยชน์กับโลกเกิดประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมและเกิดประโยชน์กับเศรษฐกิจอย่างมากนะครับ
อุตสาหกรรมก่อสร้างเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างความเจริญ ในขณะที่สร้างความเจริญก็เป็นอุตสาหกรรมที่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติมาก และสำคัญที่สุดคือในเรื่องของขยะต่างๆ ในอุตสาหกรรมก่อสร้าง ซึ่งมีจำนวนมากแล้วยังมีการบริหารจัดการที่ไม่ดีพอ
สมัยก่อนเนี่ยเราไม่ค่อยได้คำนึงถึงเรื่องของเวสของงานก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นงานคอนกรีต ไม่ว่าจะเป็นงานเหล็ก งานก่อสร้างทุกชนิด แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเศษซากเยอะแยะไปหมดเลยกองอยู่ แล้วก็มันไม่สูญหายไป มันก็ยังเป็นขยะอยู่อย่างนั้นต่อไป บริหารจัดการที่ดีเราจะไม่เห็นอะไรอีกแล้ว เราจะเห็นพื้นที่สีเขียว เราจะเห็นต้นไม้ เราจะเห็นลำธารน้ำเราจะเห็นนกเต็มไปหมดนั่นแหละครับ
ถ้าเราใช้แนวคิด CECI มาบริหารจัดการ เราจะลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม แล้วลดต้นทุนในการผลิต และถ้ามีนโยบายเหล่านี้เกิดขึ้นในทุกๆบริษัท ผมว่ามันจะพัฒนาอุตสาหกรรมก่อสร้างให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับ
คือดีใจมากนะครับที่มีการตื่นตัวแล้วก็มีการรวมตัวกันอย่างเป็นทางการ คิดว่ามันจะเป็นก้าวแรกครับที่จะทำให้การทำเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยเป็นจริงนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศต่อสังคมนะครับ
การทำ CECI เนี่ยมันจะต้องร่วมกันหลาย ๆ ฝ่ายนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดผลประโยชน์เร็วขึ้น และการแชร์ความรู้ร่วมกันต่าง ๆ เนี่ยก็จะทำให้ CECI เนี่ยขยายวงกว้างขึ้นในประเทศไทยนะครับ ซึ่งจะส่งผลดีกับธุรกิจโดยรวมครับ
ก็วันนี้นะครับดีใจมากๆนะครับที่เห็นหลายบริษัทให้ความสนใจทุกคนก็ทำอย่างจริงจังนะครับวันนี้ได้ทั้ง vision นะครับได้ mission แล้วก็ยังได้ตัว action plan ออกมาด้วยนะครับว่าแต่ละส่วนนะครับจะทำอย่างไรต่อไป
ก็วันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจมาก ได้เห็นว่าทุกคนมาทำเวิร์กช็อปกัน แล้วมีpassion ในอนาคตเนี่ยคงมีสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นจากกลุ่ม CECI นี้ครับ
SCG Passion for Better.